เจ้าของบริษัทนั่งตำแหน่งไหนของออฟฟิศดีที่สุด อีกหนึ่งคำถามที่เจอบ่อยนะครับว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเวลาที่เราซื้อออฟฟิศหรือเช่าออฟฟิศมานะครับควรนั่งตำแหน่งไหนนะถึงจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับวิชาฮวงจุ้ยนะครับตำแหน่งที่เจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยนั่งแล้วดีที่สุดคือตำแหน่งบารมีนั่นเองนะครับซึ่งในวิชาฮวงจุ้ยก็มีหลายสายหลายแขนงที่พูดถึงว่าควรนั่งในตำแหน่งบารมีเนี่ยคือตำแหน่งที่ชื่อว่าเต่าดำนั่นเองชื่ออาจจะฟังดูตลกนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นชื่อเรียกของสัตว์ในตำนานตัวหนึ่งของคนจีนเขาก็แล้วกันนะครับตำแหน่งเต่าดำเนี้ยจะอยู่ที่ด้านหลังสุดเมื่อนับจากประตูนั่นเองสมมติว่าเราเปิดประตูฝั่งขวาใช่ไหมอ่าตำแหน่งเต่าดำก็จะอยู่ฝั่งซ้ายสุดนั่นเองนะครับหรือถ้าเราเปิดประตูด้านหน้าตำแหน่งเต่าดำก็คือตำแหน่งที่อยู่หลังสุดนั่นเองนะครับเราสามารถเยื้องซ้ายเยื้องขวาได้แล้วแต่ความเหมาะสมซึ่งตำแหน่งเต่าดำเนี่ยแหละถือเป็นตำแหน่งที่ได้บารมีสูงที่สุดดังนั้นคนที่มีอำนาจสูงที่สุดของกิจการใดกิจการหนึ่งของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่นั่งแล้วดีที่สุดก็คือตำแหน่งหลังสุดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆถัดลงมาตามลำดับขั้นถ้ามีตำแหน่งที่แตกต่างไปพูดง่ายๆคือเราควรจะให้ลูกน้องอยู่ด้านหน้าๆการนั่งในตำแหน่งบารมีนะครับก็จะส่งผลให้ลูกน้องเชื่อฟังดูแลลูกน้องได้ง่ายขึ้นคุมลูกน้องได้อยู่หมัดขึ้นเพราะว่าการที่เรานั่งหลังสุดเนาะมันทำให้เราสามารถเห็นการทำงานของลูกน้องได้ทุกคนนะครับและแน่นอนลูกน้องก็จะไม่กล้าทำตัวไม่ดีเหลวไหลเกเรขี้เกียจหรือแอบทำอะไรลับหลังเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เจ้านายจะมองเห็นจากด้านหลังได้นั่นเองสิ่งสำคัญเลยนะครับอย่างไรก็ตามฮวงจุ้ยที่ดีนะไม่ควรนั่งหันหลังให้ประตูถึงแม้จะเป็นตำแหน่งที่ดีแต่หันหลังให้ประตูนะครับอันนี้ร้ายกาจมากขณะนี้มีแต่ปัญหาแน่นอนดังนั้นจุดที่ดีนอกจากจะอยู่ด้านหลังแล้วยังต้องไม่หันหลังให้ประตูด้วยนะครับต้องหันหน้าให้ประตูเท่านั้นสรุปนะครับก็คือตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริหารนะครับหรือเจ้าของกิจการก็คือตำแหน่งบารมีนะครับอยู่ที่เต่าดำหรือในสุดของตัวตึกนั่นเองนะครับถ้าออฟฟิศของคุณเนี้ยเปิดประตูทางไหนก็ตามนะครับควรจะนั่งอยู่ไกลประตูที่สุดอยู่ลึกที่สุดนั่นคือจุดที่ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็ตามทำได้หลักการเดียวกันอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเบสิกนะครับที่สามารถทำได้เลยทันทีครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปเก็บคำถามนะครับแล้วก็ทำเป็นคลิปดีๆอย่างนี้ในตอนหน้าๆให้ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือติดตามไลฟ์สดของผมได้ทุกวันอังคารและวันพุธนะครับเวลาสองทุ่มนะครับผมก็ที่แฟนเพจผมเลยนะครับก็ยินดีที่จะเจอทุกคนอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ